จากคลิปล่าสุดของเกม Genshin ที่เป็นการประชุมของเงาทั้ง สี่ แต่มีคนหายไปคนหนึ่งแฟนเกมเนี่ยก็ได้ออกมาตั้งทฤษฎีกันเพียบ อย่างรูปปั้นของไรเดนที่ส่วนปีกดันคล้ายกับของโรโนวาแต่ลองคิดดูดีๆ การที่ไรเดนตามหาความเป็นนิรันดร์นั่นคือสิ่งที่โรโนวาสามารถทำได้ เรามีตัวอย่างให้เห็นอยู่อย่างคาปิตาโนที่ปัจจุบันสามารถคลายคำสาปคนที่สองกฎแห่งชีวิต เราจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมีสองบุคลิก อันนี้เจ้าตัวไม่ได้เบียวอะไรหรอก แต่จะเป็นบุคลิกของไรดอเทอร์ที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นหูกับคำว่าโกมากกว่า ผู้ที่อยู่ในสมาคมแม่มดและเป็นแม่ของอาเบโด ซึ่งคาดว่าน่าจะได้กลืนกินกฎแห่งชีวิตนาบิเลียสไป คนที่ สาม อิสทารอสที่แวบแรกทุกคนก็ต่างบอกว่าเป็นโรบินมารับงานเสริม แต่การนำเอาโมเดลเก่ามาปรับใช้ใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่เห็นได้บ่อยมาก แต่จุดที่ทุกคนสงสัยคือการใช้คนพากย์คือคนพากย์คนเดียวกับเวนติในทุกภาษา เรื่องเก่าก็ยังไม่เคลียร์เอาเรื่องใหม่มาให้เราคิดอีกละ แล้วคนที่หายไปจากการประชุมเลยคือแอสโมเดแฟนเกมก็ชอบล้อกันอยู่แล้วว่ามันคือไพมอน ในการประชุมอิสทารอสก็บอกว่าเธออาจจะย้ายข้าง แล้วปิดท้ายที่โรโนวา พวกเราคือเงาภาพสะท้อนของกฎแห่งสวรรค์ เว้นซะแต่เธอจะรักเจ้านายใหม่ของเธอมากกว่าตัวเอง และการที่เกมชอบบอกว่าไพมอน คือเพื่อนที่ดีที่สุดมันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะ